แบบนี้ ใส่อะไรเข้าไป ใบเขียวขึ้นเลยเห็นไหมเห็นชัดไหมเห็นชัดดีเนาะเผื่อใครมีกำลังมีปัญหาในเรื่องของพืชใบเหลืองอยู่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะวันนี้มาเจอในเรื่องของพืชใบเหลืองนะครับรักษาอย่างไรนะครับเนาะเพื่อนๆเห็นไหม นี่หลังจากที่ผมฉีดไปนะหรือหลังจากที่ผมรดไปนะ จากอาการใบเหลืองใบจุดชุดนี้นะครับ มีการแตกใบใหม่ชุดมา ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เนี่ยรดได้3วันนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เนาะเขากำลังฟื้นฟูอยู่กำลังจะหายแล้วแหละชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับกระถางนี้เหมือนกันเนาะ ก็จะมีในส่วนที่มันเขียวนะครับแล้วก็ในส่วนที่มันออกจะเหลืองๆนิดนึงเนาะรดผ่านไป3วันนะครับเริ่มมีอาการเขียวขึ้นมาแล้วเห็นไหม เนี่ยนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแจกวิธีการ แก้ปัญหาพืชใบเหลืองนะครับประเภทของผักชีพวกนี้หรือจะเป็น พืชกินใบผักกินใบแบบนี้นะครับ ให้มันมีความเขียวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเขียวน่ากินเขียวน่าเก็บเนาะ เนี่ย มาดูกันเลยนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนี่เลยนะครับให้เพื่อนไปเอาตัวนี้มา นี่เป็นผงซักฟอกนะนี่ไม่เกี่ยวกับยี่ห้อก่อนนะ เป็นแบบชนิดผงก็ได้นะครับแบบชนิดน้ำก็ได้ สังเกตไหมว่าเวลาเราซักผ้าใช่ไหม เราซักผ้าเสร็จแล้วเราเทน้ำผงซักฟอก ถ้าใครมีพื้นที่ในการซักผ้าที่มันติดกับพวกผักสวนครัวอย่างเงี้ยเนาะเราเทน้ำซักผ้าลงไปหรือว่าจะเทลงไปในคลองในสระน้ำอย่างเงี้ยนะครับผักตกชวาผักที่เราปลูกเนาะ มันจะมีอัตราความเขียวของใบเพิ่มขึ้นแบบเขียวปีเขียวเข้มเลยนะเนาะตัวผงซักฟอกนะครับมันจะมีไฮโดรเจนอยู่ ไฮโดรเจนหรือไฮโดรเจนนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้พืชของเราใบเขียวขึ้นนะครับมันสามารถที่จะ ดูดเอา ออกซิเจนที่อยู่ในอากาศมาเก็บไว้ในใบมากขึ้นกว่าเดิมเนาะพอออกซิเจนในใบมากขึ้นกว่าเดิมมันก็จะเกิดการเขียวนะครับเป็นวิธีการง่ายๆเนาะเราสามารถนำมารดกับกระถางผักของเราได้เลย มาวันนี้เราจะแนะนำวิธีการใช้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะ เขียวจริงนะครับแต่ก็อันตรายเหมือนกัน อัตราส่วนที่เหมาะสมมาผมจะทำให้ดู สูตรนี้มีความเสี่ยงนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าทำไปแล้วมันจะเขียวจริงไหมเขียวจริงแน่นอนนะครับเขียว 100% เลย เตรียมน้ำมาประมาณ 1-2 ลิตรแบบนี้ ผงซักฟอกใช้อยู่1ช้อนชา แบบนี้ ใส่อะไรเข้าไป ไม่ต้องมีส่วนผสมอย่างอื่นเลย เนี่ยใส่ผงซักฟอกละลายเข้าไปเลย สามารถรดได้กับทุกพืชนะครับ หรือถ้าจะเจือจางใช้ฉีดพ่นนะครับใช้1ช้อนชากับน้ำ2ลิตรเนาะหรือไม่ก็ใช้ผงซักฟอก1ช้อนชาแบบนี้ผสมกับขวดน้ำ เนี่ย ขวดน้ำขนาดใหญ่แบบเนี้ย ขวดน้ำดื่มเนาะผสมละลายน้ำไว้นะครับนำไปฉีดพ่น อันนี้สำหรับวิธีการรดราดนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย แค่นี้เองนะครับนำไปรดราดได้เลยเนาะหรือว่าใครจะเติมจุลินทรีย์ถุงข้าวแสงลงไปด้วยก็ได้ ผมเติมลงไปนิดหน่อยก็ได้ เพื่อให้มันเป็นตัวเจือจางหมดพอดีเลย เหมาะนะแต่ว่าอันตรายนะครับ พืชใบเขียวจริงไหมใบเขียวจริงนะครับแล้วเขียวเร็วด้วยรดวันนี้พรุ่งนี้เช้าเขียวปึ๊ดเลย <laughs> เนี่ยเสร็จแล้วไปเราทำไปรดราดกัน รอบที่แล้วทำการรดไปนะครับ แต่ก็ทำนิดเดียวนะ เนี่ย รดไปเลยนะครับ จากอาการใบเหลืองๆใบจุดน่ะใบเขียวขึ้นเลยเห็นไหมเห็นชัดไหมเห็นชัดดีเนาะวันนี้ก็มากับคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเผื่อใครมีกำลังมีปัญหาในเรื่องของพืชใบเหลืองอยู่ เนาะกำลังซักผ้าอยู่นะครับเก็บน้ำซักผ้าไว้ เก็บน้ำที่เราซักผ้าไว้เนาะ นำมาผสมเจือจางอัตราส่วน1 ต่อ 1แล้วนำมารดกับต้นพืชนะครับไปลองดูก็ได้เนาะบางคนบางท่านบอกโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว บางคนบางท่านบอกเออจริงเนาะ ว่าอยู่ทำไมพืชผักเวลาเราซักผ้าเสร็จแล้วเราปล่อยน้ำซักผ้าของเราปล่อยทิ้งใช่ไหม แล้วทำไมผักมันใบเขียวเขียวจังเลยเนาะ นี่แหละประโยชน์ของผงซักฟอกนะครับ <laughs> ไม่ใช่เพียงซักผ้าอย่างเดียวนะครับ สามารถนำมาผสมเป็น ปุ๋ยบำรุงให้พืชผักของเรามีอาการจากใบเหลืองกลับมาใบเขียวได้นะครับเอาวันนี้เข้ามากับคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของเราไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ไปด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ รอจุดนี้มันโตก่อนผมแนะนำวิธีการใช้ประโยชน์จากกระดาษรังไข่เนาะ นำมาทำเป็น ถาดเพาะกล้าแบบนี้นะครับ เนาะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับ มีอะไรไหมไม่มีเนาะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> วันนี้พูดผิดพูดถูกเลยเดี๋ยว อย่าใส่เยอะจนเกินไป นี่ เยอะจนเกินไปไม่นะครับ เนาะ <laughs> สำหรับกระถางเหมือนกันกระถางที่มีขนาดเล็ก ก็ควรจะรดในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะ อย่าพลาดในจุดนี้ไปอย่าจะหาว่าไม่เตือนนะครับถามว่าใบเขียวจริงไหมเขียวจริงนะครับ ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ